Hi folks, it's that time of year again when we start edge cutting from the first of September onwards.
They have rule about first September you can do.
To the end of February, yeah, so, so the birds have nests and things like that.
อืม
So we're just giving them a trim, not hard, just a soft trim. Right, come on.
โอเค สวัสดีจากอิงแลนด์พี่น้องจ๋า สวัสดีทุกๆคนเนอะเดี๋ยวทรายจะถ่ายให้ดูว่าไมเคิลเขาทำอะไรวันนี้
We have to, we've got to inform the machine first.
เนาะ
It's in transport position at the moment, and it's all tucked in.
โอเค โอเค
And it's a very dangerous machine.
เดี๋ยว ไม่เขาจะมีที่กดอยู่ข้างในพี่น้องคะ อันนี้เป็นเครื่องตัดเนาะพี่น้องตัดขอบตัดต้นไม้กิ่งไม้ที่มันยื่นออกมา เขาจะทำในช่วงนี้ตามที่ไม้บอกนั่นแหละจ้ะ แล้วก็จะมี ทรายก็จะออกไป ด้านนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ทรายจะ ถ่ายให้ดู น้องไม่ได้อยู่ข้างในกับพ่อเขาพี่น้อง นั่น เราก็จะตัด ตรงไหนให้ให้มันเป็นแบบว่า ไม่มีกิ่งไม้ยื่นออกมานะพี่น้องคะ trim ก็คือเล็มนะจะ trim ไม่ใช่ตัด ในช่วงนี้ก็จะ งานเล็กๆน้อยๆเลยแหละจ้ะแต่ว่าก็มีงานทำทุกทุกวันเนาะวันนี้วันเสาร์นะพวกไทยก็ มาทำเพราะว่า เอ่อ ไม่มีโปรแกรมจะไปไหนเห็นบ่นี่ นี่เวลาตัดลง อันใหญ่ขนาดไหนมันก็ตัดได้พี่น้องเบิ่งนี่เขาก็จะเล็มออกเนาะไม่ให้มันยื่นมาจังสีนะจ้ะเนาะ พามาไร่มานาไส้จะถ่ายอะไรให้ดูนี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้าสายต้นนี่จะเป็นต้น แอปเปิลป่า ที่เป็น แบบนี้แหละเขาเขาเรียกคือเขาถึงเรียกแอปเปิลป่าพี่น้องมันจะเป็นลูกเล็กๆนี่ เปรี้ยวมากพี่น้องเอ้ยมึง ฝั่งไหนฉันจะเห็นจะถ่ายให้ดู จะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะถ้าเป็นแอปเปิลป่านี่ แอปเปิลป่า ต้นเบอร์เริ่มดกมากพี่น้องคะเนาะใส่จะถ่ายบนต้นให้ดูก่อน นี่เห็นไหมลูกมัน ลูกเล็กๆนะจ๊ะนี่ ลูกเล็กๆนี่แอปเปิลป่าจะเป็นลูกเล็กขนาดนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่ เราจะเด็ดมาให้ดูเล็กๆลูกเล็กมากนะ พี่น้องจ๋าดกดก ดกมากๆเลยต้นนี้นู่น เอาไปตำก็ได้พี่น้องแต่ว่า ใส่ไม่เอาเพราะว่าอะไรพี่น้องคะ เพราะว่ามีเยอะแล้ว คือแอปเปิลทั่วไปก็เต็มไปเต็มเนาะค่ะแล้วก็ รสชาติของแอปเปิลป่านี่จะเปรี้ยวจี๊ดพี่น้องเปรี้ยวจี๊ดตำนี่โอ้ย ขี้ไหลดีจ้ะ <laughs> เนาะขี้ไหลดีมากๆเลยจะเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดเลยพี่น้อง ไปใส่จะพาเดินไปต่อเนาะนี่แหละแอปเปิลหลังไอ้ข้างหลังใส่นี่ใส่ไม่เก็บใส่ถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะพี่น้องว่า แอปเปิลป่ามันจะเป็นแบบนี้ใส่เคยเอาไปตำกิน <laughs> เป็นยาระบายได้อย่างดีพี่น้องคะนี่แหละเอาไปตำกินตั้งแต่สมัยมาใหม่ๆเนาะนี่แหละตอนนี้ใส่ไม่กินเพราะว่ามันมีแอปเปิลหลายอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วแอปเปิล คุกกิ้งที่บ้านคุณลุงลูกโตๆนั่นลูกเดียวก็ได้เนื้อเยอะแล้ว อร่อยกว่าแอปเปิลแบบนี้คือมันออกเปรี้ยวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดถ้าแอปเปิลป่าแบบนี้นะแอปเปิลแบบนี้นะจะเปรี้ยวจี๊ดเกินนะพี่น้องคะนั่นแหละ วันนี้พามาชมทางเอ่อ หน้าเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างไซไม่ได้มานานแล้ว ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวหมดแล้ว ก็เหลือแต่จะหว่านรอบใหม่พี่น้องคะ บางพื้นที่ก็หว่านรอบใหม่ไปแล้วพี่น้องเนาะนี่ อันนี้เกี่ยว เกี่ยวเสร็จแล้วนี่แต่ยังไม่หว่านพี่น้อง เนี่ยเป็นซังเป็นตอข้าวอยู่นี่เห็นปะ อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วแต่ยังไม่หว่านก็ก็จะเป็นเป็นบางพื้นที่เขาจะเอา ขี้วัวมากระจายเนาะ ถ้าตรงไหนที่นาไม่ค่อยสวยตรงนี้ไม่กระจายสงสัยดูโอเคอยู่ฝั่งนู้นเพิ่นกระจายปุ๋ยพี่น้องฝั่งนู้นเนาะหมายถึงว่าขี้วัว เนาะแล้วเขาก็จะไถแล้วก็จะหว่านพี่น้องจ๋า บางที่หว่านไปแล้ว แต่แต่หลายหลายที่ยังยังไม่หว่านนะนะจ่ายเยอะอยู่ ขี้วัวขี้แกะพี่น้องเบิ้ง นี่แหละเขาจะไม่ได้ ใช้มือเหมือนสมัยโบราณที่บ้านเราเนาะพี่น้องหมายถึงสมัยโบราณใช้ ไอ้อย่างก็คือพลั่วใช้อะไรคนนี่แหละหมายถึงว่ากระจายแต่นี่จะเป็นเครื่องเนาะเป็นเครื่องใหญ่ๆ เขาจะเอารถรถแทรกเตอร์ตักใส่เครื่องแล้วมันก็จะมีเครื่องพ่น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 เนาะแบบเหลวหรือแบบข้นเนาะมันจะมีเครื่องแต่ละอย่างไม่เหมือนกันจากฟาร์มเราเองก็คือขี้แกะขี้วัวของเราที่เราเอาไปกองไว้แต่ก่อนนั้นนะพี่น้องแต่ก่อนที่กองอยู่นั้นไม่มีแล้วเนาะนั่นแหละ กระจายเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะไถแล้วก็จะหว่านเนาะพี่น้องเนาะหุ่นไมเคิลตัดไปถึงนู่นแล้ว นี่ฉันจะมาถ่ายให้ดูตรงที่เพิ่นตัดไปแล้วเพราะว่าเครื่องนะ เราไม่ไปเข้าใกล้เนาะเขาไม่เข้าใกล้เผื่อมันมีอะไรกระเด็นมันอันตราย นะพี่น้องนี่เราใส่จะถ่ายให้ดูนี่เขาก็เล็มแบบนี้แหละนี่ เล็มออก ตรงที่เพิ่นตัดแล้วนะพี่น้องนี่ ตัดเรียบร้อยก็จะ เล็มหมายถึงว่ามันก็จะตัดไป เล็มไปพี่น้อง พ่อเพิ่นสอนลูกเพิ่นกดนั่นกดนี่นะพี่น้องนั่นกดเห็นไหม <laughs> เพิ่นสอนลูกเพิ่น อันนี้เวลาเราจะย้ายเคลื่อนย้ายไปทางไหนเราก็จะ เก็บภาพ transformer พี่น้อง เห็นไหมเหล็กเหล็กที่ตัดมันพี่น้อง คมต้องคม
Can you do it?
<laughs>
Can you do it?
Cutie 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 โอ้
But smell.
บอสเมล <laughs> อันนี้คือตัวควบคุมพี่น้องคะถอดออกได้ ถอดออกได้เอาใส่ได้นะพี่น้องนี่ ตัวนี้ไหมก็จะคุมให้มันขึ้นลงอะไรนี่ ตรงที่กดของเขาพี่น้อง ไมเคิลทำเป็นทุกอย่าง him very clever
No, I'm not.
<laughs> I think you clever darling
Yeah, do you?
you can do anything ตอนนี้มาใกล้ๆแถวที่ตกปลาพี่น้องบ่อตกปลาใส่ชอบดูบรรยากาศดี นี่ใส่จะถ่ายให้ดูพี่น้องจ๋า ตรงที่เราเอาขี้วัวขี้แกะมูลสัตว์นั่นแหละมากองไว้ช่วงนี้จะไม่มีแล้ว เพราะว่าแกะอยู่ข้างนอก วัวก็อยู่ข้างนอก ไม่ได้เอาไปเลี้ยงในคอกแล้วเนาะก็จะไม่มีก็คือตอนนั้นมากองเต็มใหญ่มาก แล้วก็เอาไปนู่นล่ะ เอาไปกระจาย อ่าตามอ่า ตามนาเรานั่นแหละเนาะพี่น้องตามไร่ตามนาเราตรงไหนนาไหนที่มันไม่ค่อยสวย ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่ก็เลยไม่กระจาย กระจายไปแล้วปีที่แล้วมั้งเนาะคือคือสลับกันว่างั้นเหอะพี่น้อง นี่ ปีนี้ก็จะมาฝั่งนี้จ้ะนี่ ก็ สลับกันไปเห็นไหมดำๆนั่นคือขี้วัวนะพี่น้องขี้วัว ขี้วัวขี้แกะจ้ะเนาะนี่ ไอ้ยังบ้าน <laughs> ไปไหนบ้านนี่แม่ วันนี้ก็งานหลักก็คือ อันนี้แหละพี่น้องตัด เล็มกิ่งไม้ เล็มอะไรที่มัน ออกมาตาม หน้าเรานี่แหละเนาะพี่น้องอาเมลี่ก็ไปสิลูกถ้าหนูจะไปเล่นกับแกะ อะไรพี่น้องคะวันนี้ก็อุ้ยผมกระเซาะกระเซิงเราทั้งฝนทั้ง ลมหมายถึงว่าลมก็ไม่ได้ลมมากหรอกแต่ว่าฝนตะกี้นี่นี่หยุดแล้วฝนตอนนี้หยุดแล้วเนาะ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะ มานามาไร่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องจ๋าโอเคค่ะบ๊ายบาย เมลี่ไปแล้วนู่น <laughs> ไม่ได้บ๊ายบายเลยเมลี่บ๊ายบาย <laughs>